สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะผู้ปกครองและสวัสดีค่ะนักเรียนของคุณครูทุกคนเลยนะคะ วันนี้คุณครู pukpik ยังอยู่ในหน่วยของเล่นของใช้ค่ะ โดยก่อนอื่นที่เราจะไปเริ่มเรียนรู้กันคุณครู pukpik ได้นำคำคล้องจอง เก็บเก็บเก็บมาให้เด็กๆได้ลองทำตามดูนะคะ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวคุณครู pukpik จะสาธิตให้หนูดูก่อนนะคะ เก็บเก็บเก็บ เล่นเสร็จต้องเก็บเข้าที่ จำไว้นะหนูคนดี จำไว้นะหนูคนดี เก็บของเข้าที่เมื่อหนูเล่นเสร็จ ลองดูอีกหนึ่งครั้งนะคะ เก็บ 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 เล่นเสร็จต้องเก็บเข้าที่ จำไว้นะหนูคนดี จำไว้นะหนูคนดี เก็บของเข้าที่เมื่อหนูเล่นเสร็จ ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวรอบต่อไปเด็กๆของคุณครูลองทำตามดูนะคะ ทั้งพูดตามและทำท่าตาม เชื่อว่าทำได้แน่นอนค่ะ เก็บ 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 เล่นเสร็จต้องเก็บเข้าที่ จำไว้นะหนูคนดี จำไว้นะหนูคนดี เก็บของเข้าที่ เมื่อหนูเล่นเสร็จ ยอดเยี่ยมเลยค่ะ และนี่ก็คือคำคล้องจองเก็บ เก็บ เก็บ ว่าแต่ทำไมต้องเก็บคะ ทำไมต้องเก็บของเล่น ทำไมต้องเก็บของใช้ ปล่อยเอาไว้พรุ่งนี้มาเล่นใหม่ได้ไหม ปล่อยเอาไว้เลยเดี๋ยววันอื่นค่อยมาเล่นอีก แบบนี้ได้หรือเปล่าคะ เด็กๆลองคิดดูนะคะว่าถ้าเด็กๆปล่อยเอาไว้เต็มพื้น ปล่อยเอาไว้เต็มชั้น ไม่จัด ไม่เก็บ ไม่ดูแล เอ เวลาอยากใช้จะหาเจอไหมคะ เวลาอยากเดินจะเดินสะดุดหรือเดินเหยียบหรือเปล่า เวลาอยากใช้ของจะเรียบร้อยไหม ให้หนูลองคิดดูนะคะ และที่สำคัญจะเป็นอันตรายหรือเปล่า คุณครู pukpik ได้นำข่าวมาหนึ่งข่าวให้เด็กๆได้ลองฟังดูนะคะ อาจจะมีภาพน่ากลัวเล็กน้อย ฝากผู้ปกครองช่วยให้คำแนะนำเด็กๆด้วยนะคะ ไหนเด็กๆลองไปรับชมข่าวกันดูค่ะ
หกนาฬิกายี่สิบสี่นาทีเรื่องเล่าเช้านี้เบรกนี้มีอุทาหรณ์ของเล่นกับเด็ก
ครับ
เด็กคนนี้อายุหกขวบค่ะแล้วก็เล่นเหมือนเป็นรถของเล่นมันก็จะอันเล็กๆใช่ไหมคะเด็กเนี่ยเอาเท้าขึ้นไปเหยียบบนรถเพื่อที่จะไถลให้มันเป็นสเก็ตบอร์ดอะ
อ่า
แต่ปรากฏด้วยความที่รถของเล่นมันเล็กมากอะค่ะคุณผู้ชม รถมันรับน้ำหนักไม่ไหวมันก็แตกออกพอแตกออกเหล็กทิ่มเข้ามาที่เท้าน้องนี่นี่นี่รถของเล่นหน้าตาอย่างนี้เท้าเด็กเนี่ยคือขึ้นไปเหยียบกะจะให้เป็นสเก็ตบอร์ดไงถลายถลายไปพอรถแตกเหล็กมันเสียบทิ่มทะลุเท้าเลยค่ะ
เออเออเออ
ไปที่โรงพยาบาลทั้งเท้าแบบนี้เลยนะคะทะลุขึ้นมาจากรองเท้าอีกทีเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมนี่ขนาดน้องใส่รองเท้าอยู่นะ ต้องวางยาสลบเพื่อที่คุณหมอจะได้ดึงเหล็กที่ทิ่มเนี่ยออกค่ะ ทะลุขึ้นมาอย่างนี้เลย อ้าวลองฟังเสียงคุณหมอกันดูนะคะท่านเป็นรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ
วันเกิดเหตุเนี่ย เด็กขณะเด็กกำลัง เล่นอยู่ในในบ้านนะครับได้ใช้เท้าเหยียบตัวรถของเล่นนะครับเพื่อถลายเหมือนสเก็ตบอร์ดนะครับแล้วทีนี้เนี่ยก็เกิดพลาดรถเนี่ยเกิดหักแกนล้อเนี่ยแทงเข้าบริเวณฝ่าเท้านะครับทะลุเกือบถึงหลังเท้านะครับผลเอ็กซเรย์ปรากฏว่าตัวแกนล้อเนี่ยไม่ได้แทงถูกกระดูกนะครับซึ่งกระดูกไม่ได้แตกไม่ได้หักนะครับและตัวเส้นเลือดบริเวณหลังเท้านะครับก็ทำงานก็ยังทำงานได้ตามปกตินะครับการผ่าตัดก็เป็นไปได้อย่างอย่างอย่างราบรื่นนะครับก็สามารถดึงออกมาได้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับเป็นอุทาหรณ์ให้กับคุณพ่อคุณแม่นะครับว่าปล่อยให้เด็กเล่นของเล่นนะครับควรจะอยู่ภายใต้การควบคุมดูแลของคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับอย่าปล่อยให้เด็กเล่นเองนะครับเพราะว่าของเล่นบางชนิดเนี่ยเราคิดว่าไม่มีไม่มีอันตรายอะไรนะครับก็สามารถที่จะทำให้เกิดอันตรายกับเด็กได้เช่น รถของเล่นอันนี้นะครับซึ่งผมก็ไม่เคยคาดคิดว่ามันจะเป็นของเล่นที่จะสามารถ ทำให้เกิดอันตรายกับเด็กได้นะครับ
คือเคราะห์ดีจริงๆนะพี่ไก่ไม่โดนกระดูกไม่โดนเส้นเลือดใหญ่
ครับ เออแล้วประเด็นก็คือคุณหมอก็ชมชมผู้ปกครองด้วยว่าเขาไม่ดึงออกเองไง
ห้ามถ้าเกิดว่าเสียบเนี่ยห้ามดึง
ห้ามเด็ดขาด เออต้องมาให้หมอดึงนี่เขาต้องวางยาสลบดึงเลยคือส่วนนี้คุณผู้ชมมันก็ไม่น่าเชื่อนะว่ามันจะทะลุได้เพราะมันเป็นแกนล้อสองอันน่ะ
ค่ะ
มันควรจะมีล้ออีกอันหนึ่งอยู่อีกด้านหนึ่งถูกไหมฮะแต่จังหวะที่เด็กพลิกอ่ะ
อืม
พลิกปุ๊บล้อมันหลุดไปแล้วกลายเป็นเหล็กที่เสียบทะลุเท้ามาแทน
เออล้อยังติดอยู่เลย <laughs> ตรงใต้รองเท้าน้องอ่ะ
เออมันมีล้อข้างหนึ่ง และอีกข้างหนึ่งล้อมันหลุดไปนี่มันเกือบจะทะลุอีกด้านหนึ่งเลยเนาะ
อืม อืม
เออ
นี่เนี่ยเนี่ยนี่ไงล้อรถ
โอ้อันตรายนะฮะคุณผู้ชมเป็นอุทาหรณ์กันนะ
ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ ข่าวที่ได้ยินน่ากลัวหรือเปล่า จริงๆแล้วเป็นเรื่องใกล้ตัวมากเลยนะคะ หลายๆบ้านเนี่ยน่าจะมีของเล่นรถแบบนี้เหมือนกับเขาแน่ๆเลย เพียงแต่อันตรายไม่ได้อยู่แค่ของเล่นรถเท่านั้น ของเล่นอย่างอื่นก็อาจจะก่ออันตรายให้เกิดกับเด็กๆขึ้นมาได้เหมือนกัน แต่จะไม่เกิดอันตรายใดๆเลย ถ้าเด็กๆรู้จักการเก็บของเล่น รู้จักการดูแลรักษาของเล่น เช่นอะไรบ้างคะ เก็บไว้ในชั้น เมื่อเล่นเสร็จเก็บใส่กล่องให้เรียบร้อย รู้จักทำความสะอาดของเล่นอยู่เสมอๆ เพียงเท่านี้ของเล่นและของใช้ของเด็กๆก็จะปลอดภัย อยากเล่นอยากใช้เมื่อไหร่ค่อยหยิบนำมาใช้ เมื่อใช้เสร็จก็จะต้องเก็บนั่นเองค่ะ คุณครู pukpik ขอฝากเด็กๆช่วยดูแลรักษาของเล่นของใช้ให้ถูกวิธีด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ